มาชมบรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้าพี่น้องคะมื้อนี้มีรถเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวแล้ว อุ้ยข้าวก็ยังบ่ทันได้สุกเหลืองเต็มที่หรอกพี่น้องแต่ว่าโอกาสที่รถเพิ่นผ่านมานี่เฮาก็ต้องเลือก เลือกให้รถเฮาลงเกี่ยวเนาะพี่น้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์เนาะบางที่ เฮาก็เบิ่งเวลาเวลาของเฮาพอสมควรเกี่ยวได้เฮาก็ต้องเกี่ยว เก็บเกี่ยวไว้ เพราะว่ากว่าถ้าถ้ารถ ถ้าถ้าคันนั้นคันนี้บางที่อาจสิหลายมื้อเพราะว่าหลายเจ้าก็โทรมาบัดว่า หนึ่งเขาไว้โลดหนึ่งเขาไว้โลดมื้ออื่นสิไปมื้ออื่นสิไปแต่ถ้าเป็นอาทิตย์ก็บ่มาก็มีพี่น้องค่ะ อันนี้ล่ะ คืออีกสิ่งหนึ่งที่เฮา อ่า ตามกาลเวลา เวลาที่เหมาะสมเหมาะสมก็คือรถมาจอดอยู่หน้าเฮาแล้วพี่น้องจัดการเลยเกี่ยวเลยพี่น้องนี่คือบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนาเด้อพี่น้องมื้อนี้ท้องฟ้าเปิดอากาศเย็นสบายสบายพี่น้องค่ะ ท้องฟ้าเปิดอากาศเย็นสบายสบายให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนา โอ้ยเย็นสบายหลายพี่น้อง ยามมื้อคืนก็มีเอ่อเสียง ธนูวาวดังม่วน เป็นบรรยากาศ ที่ว่ายังหลงเหลือให้ ภาคพื้นคนอีสานเฮายังเฮ็ดธนูเฮ็ดวาวอยู่เนาะพี่น้องเนาะพอได้ยินเสียงธนูมันก็ม่วนหูนอนฟังเสียงธนูยามมื้อเช้า ลมอากาศ ลมแล้วก็อากาศก็ยังเย็นๆอยู่พี่น้องช่วงนี้อากาศเย็นสบายสบายเด้อพี่น้องบ่ถึงกับหนาวแต่ว่าเย็นแบบสบาย เบิ่งบรรยากาศเกี่ยวข้าวไปนำกันพี่น้องค่ะ นี่คือบรรยากาศของรถเกี่ยวนะพี่น้อง เมื่อรถเพิ่นพร้อม เฮาบ่พร้อมแต่ว่าเฮาก็ต้องพร้อมล่ะพี่น้องเพราะว่าสถานการณ์ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เนาะพี่น้องเนาะเมื่อรถเกี่ยวมันมาฮอดเฮาก็ต้องรีบคว้าโอกาสนั้นไว้เขานี่ นี่คือข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเจ้ากำลังเอ่อเหลืองว่าทันได้เหลือง ดีปานใดดอกพี่น้องแต่ว่ารถเพิ่นมาฮอดแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดเฮาก็ต้อง ดึงไว้เพราะว่าฉะนั้นเฮาสิท่าอีกโดนเด้อพี่น้อง บรรยากาศเขางามบ่พี่น้องคะให้เบิ่งบรรยากาศธรรมชาติเด้อพี่น้องอยู่ตรงไฮ่ตรงนาเฮาฤดูกาลนี่เลี้ยวไปทางใดนี่สิเห็น ป่าเขาเหลืองสวยงามเลยล่ะพี่น้องคะ เบิ่งโลดบรรยากาศอยู่ตรงไฮ่ตรงนาบ้านเฮานี่แหละคือความอุดมสมบูรณ์ของคนภาคอีสานพี่น้องมีไฮ่มีนาเฮาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา บ่ร่ำบ่รวย ถามว่าชาวนารวยบ่พี่น้องบ่รวยแต่เฮาก็มีกินพี่น้องคือข้าวเฮานี่ ปลูกแบบธรรมชาติพี่น้องใส่ฝุ่นใส่ใส่ฝุ่นนี่เป็นฝุ่นอ่า มูลสัตว์ขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานั่นล่ะพี่น้องเอามาใส่ไฮ่ใส่นาข้าวเฮางามนี่คือเฮาปลอดสารเคมีค่ะปลอดสารเคมีเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวสวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย ย่างมาในใกล้นี่ถือกลิ่นหอมของข้าวเจ้า หอม เวลาเอาเอาไปหุงพี่น้องบัดนี้ หอม เม็ดงามอวยสวยนั่นแหละพี่น้องบ่แพ้เขาที่หนึ่งของตลาดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ล่ะคือความสุขของชาวไร่ชาวนาของคนอีสานของลูกอีสานเฮาพี่น้อง ไม่รวยแต่พออยู่พอกิน เท่านี้เราก็มีความสุขแล้วบ่ต้องดิ้นรนขวนขวายหยังหลายดอกพี่น้อง เอาเท่าที่เรามีอยู่เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลาย ๆ ในการรับชมคลิปเด้อขอบคุณค่ะ